ถือนั่นว่าเราสุขเราทุกข์เรามีเราเป็น เมื่อมีอุปทานก็เกิดภพเมื่อมีภพก็เป็นชาติ ภพชาติก็มี อายตนะมีร่างกายสังขารก็เป็นกรรมหมุนวนเวียนอยู่แบบนี้เป็นวัฏจักร เรียกว่ากงเกวียนกงกรรม เมื่อทำกรรมแล้วก็เป็น วิบาก ก็เสวยวิบากหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ การตัดกรรม
ก็เจริญสุขเจริญธรรมนะในเช้าของวันนี้ที่
ก็คือการมีสติ สัมปชัญญะทันในปัจจุบันขณะใน
วัดเทพ ธารารามเนาะ
เวลากระทบสัมผัสตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส
ตำบล วังชะอม อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ
อารมณ์
เมื่อคืนคณะสงฆ์ก็ได้พักที่
ในขณะที่สัมผัสด้วยตาด้วยหูนั่นเอง
วัดเทพธารารามเนาะ เมื่อคืนก็สิ้นสุดจากเขตกระบี่เข้าสู่เขตสุราษฎร์ธานีแล้วเนาะ
ไม่รู้เขาเรียกว่าตัดเรา ตัดออกเราออกเมื่อไหร่ที่มันไม่ดี
ในเช้าของวันนี้ก็จะได้เดินทาง
แล้วก็ท่องนะโมตัสสะสวดนะโมตัสสะ
ไปทำภัตกิจฉันภัตตาหาร
ไม่ดีก็ตัดซะตัดออกซะ
ที่
รู้แล้วละรู้แล้วละ
วัด แสนสุข
รู้แล้วละแต่ไม่ละเพราะเขาไม่ตัด สวดนะโมตัสสะอยู่ทุกวันแต่ก็ไม่ยอมตัด เพราะมันตัดไม่ขาด
วัดแสนสุขสามัคคี
ตัดตัวยังเหลือใจตัดใจยังเหลือเธอ
คณะสงฆ์
เห็นก็ให้จบที่เห็นได้ยินก็ให้จบที่ได้ยิน
รวมแล้วน่าจะประมาณ 500รูป ที่เดินทางมาสมทบเรื่อยๆเนาะ
กลางคืนก็นอนฝันกลางวันก็หาดู
ขาดเกินก็ไม่มากนะ วันนี้ก็จะได้เดินทางต่อไป
ในโทรศัพท์ก็เขี่ยหาเจอจนได้
เรื่อยๆเนาะ ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเนาะ
ฉลาดจังนำพิษนำภัยนำกิเลสมาสู่ใจฉลาดเหลือเกิน
เช้าก็ออกรับบิณฑบาตโปรด พี่น้อง ชาวบ้าน
ฉลาดที่จะนำทุกข์มาใส่ใจตัวเอง
ชาวสวน เนาะ ในเขต หมู่บ้านในเขตชุมชน
ฝึกอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ข้อที่สองก็ โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการกินในการบริโภค บริโภคมันมีอยู่สองอย่าง บริโภคด้วยตัณหา กับบริโภคเพื่อหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ ถ้าบริโภคด้วยตัณหาก็ไม่ได้สิ้นสุด ถ้าบริโภคหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ก็แค่อิ่ม ความอยากไม่เคยสิ้นสุด ตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมไปเตรียมเดินนะครับโอ้มากก็ต้องรอเป็นธรรมดานะครับไม่ได้ดังใจ
พี่น้องชาวบ้าน
เราอยากจะไป
ที่หน้าวัด
แต่ หมู่คณะยังไม่พอยังไม่พร้อม ก็ต้องรอ ก็รู้อยู่ว่าการรอคอยคือการทรมาน แต่ถ้าเรามีขันติมีอุเบกขา
เป็นยังไงบ่ตี
ก็ไม่ใช่ทรมาน โภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการบริโภคบริโภคแต่พอดี ทุกอย่างถ้ามันเกินพอดีมันก็ไม่ดีถ้ามันพอดีมันถึงจะดี
เสียไปเลย
พูดมากเกินไปก็ไม่ดีพูดน้อยเกินไปก็ไม่ดี พูดพอดีถึงจะดี โภชเนมัตตัญญุตา ถ้าโภชเนมัตตัญญุตูก็เอาปรุงเป็นประมาณ จนจะมือบางให้พอดี ถ้าโภชเนมัตตัญญุตาก็เอาประมาณ
ก็จะเป็น สวนเนาะ
บริบาลให้พอดี
ในเขตภาคใต้ก็จะเป็น สวนปาล์มสวนยาง
มามีปัญหาของพระพุทธเจ้าก็คือโภชเนมัตตัญญุตา
ที่ ก็แล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่จังหวัด ที่
การบริโภคน้ำพอดีคำ
ปลูก พืชนะ
เดินไปห้องครัวห้องก็ง่วง ห้องเป็นไปเดินทาง ถึงเวลาไปก็จะไปถึงเวลาเดินก็จะเดิน
ว่ามันปลูกหลายเทื่อแล้วของผมน้ำท่วมดูมันเลยตาย เลยไปปลูกต้นละสองต้นแล้วมันขึ้น
เราเดินลัด มาในเส้นทาง สวนเนาะก็ เป็นถนนใหญ่ มีรถ สัญจรไปมา ช่วยรถ ในการจราจร เป็นธรรมชาติของพี่น้อง ชาวภาคใต้ที่อยู่ ที่ สวน ธรรมชาติ
กลับไปยังกลับไปยัง
ไปเอารถครับอาจารย์
โอ้ไปเอา
มาที่ออกทางเก่าบ่ออกทางเก่าออกทางใหม่แล้วกลับไปเอารถอยู่
ยำสีแดงนี่เด้อยำสีแดงของท่านใดอยู่นะครับ
แสดงให้ชมในภาพบรรยากาศ ในป่าสวน รถ
หลงอยู่หลงกินหลงนอน คนเลิกอยู่ก็ชื่อว่าหลับ คนที่หลงในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ชื่อว่าหลับ คนที่หลงโลกแต่จะเป็นเรา แต่นั่งอยู่ก็ชื่อว่าหลับ
คณะสงฆ์จะไป ทำภัตกิจฉันภัตตาหารที่วัด แสนสุขสามัคคีเนาะ กำลังเส้นทางรัฐ เป็นเส้นทางถนนใหญ่ อ้อมไปอีกเส้นทาง คณะสงฆ์ได้เข้ามาในเส้น ทางสวน ป่าฟาง มาสัมผัสธรรมชาติ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันในช่วง เช้าของวันนี้เนาะผม